จะเกี่ยวข้องกับเปิดด่านปิดด่านอะไรเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันมันเป็นระดับฝ่ายนโยบายเพราะเป็นรัฐมนตรีกลาโหม General Border Committee
หรือว่า
ที่ย่อคือ
G
GBC
ค่ะ
นะอันนี้มันกำหนดไว้เลย ว่าประธานร่วมเนี่ยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งของเราและของเขา
ค่ะ
อันนี้จะมีเป็นมาตรการที่จะหารือกันในระดับที่มันเป็นวงกว้างนะ
เป็นแนวทางเป็นมาตรการ
ส่งเสริมความร่วมมือความรักสงบพื้นที่ คืออันนี้เนี่ยเราพูดถึงส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับไม่ใช่เฉพาะเรื่องทหารละ
ค่ะ
ถ้าให้ผมยกตัวอย่าง เช่นเรื่องเรื่องการค้าขายทำมาหากินกัน
อันนี้ก็หน้าที่เขาต้องคุยกันในระดับนี้
คือคืออย่างน้อยๆเรื่องเรื่องตัดสินใจเรื่องเปิดด่านปิดด่านเลยเนี่ยผมว่าอันเนี้ย เจ บี ซี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อมันมันเป็นระดับฝ่ายนโยบายเพราะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่ใช่ไม่ใช่ระดับปฏิบัติการที่เป็นยุทธวิธียุทธยุทธการของทางทหารเขาไม่ใช่
จี บี ซี
ใช่ GBC เนี่ยครั้งที่แล้วที่คุยกันเนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ใครเป็นเจ้าภาพคะ
เอ่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพก็เท่ากับว่าตอนนั้นเอ๊ะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นมีการปรับครม.หรือยัง
ค่ะ หนึ่งพฤษภาคม
ที่ผ่านมาปรับครม.หรือยัง
รู้สึกจะยังนะอาจารย์คะ
ถ้ายังนี่ก็ตอนนั้นก็คุณภูมิธรรมเวชยชัยเพราะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็
อืม ค่ะ
คล้ายๆว่าเป็นอย่างนั้นนะจำไม่ได้แล้ว
อาจารย์เดี๋ยว ถ้าในระดับ GBC เนี่ย ประชุมต้องประชุมทุกปีไหม
เออไม่ค่อยแน่นอนนะเท่าที่ผมทราบแต่แต่หลักๆเนี่ยก็จะกับประชุมกันสักปีละครั้ง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สลับกันเป็นเจ้าภาพแล้วแต่ประเด็นด้วย
อืม